ปวดช่วงนี่แหละช่วงเฮานี่ล่ะเนี่ยมันคัด
เออ
ก็เลยมาหาคุณนายแม่บาดนี้เพิ่นก็ใส่ยา ให้บาดนี้อันมันละไข้ไข้มาละหลานน่ะล้ม รถล้มหั่นน่ะ หลานปวดก็เลยเอามาทาต่อให้หลานหลานก็ดีขึ้นบ่ได้ไปเอ็กซเรย์เขาก็ว่าบ่เป็นหยังมันก็ปวด ก็เลยมาต่อให้ลูกให้หลานไปเรื่อยๆลูกหลานก็หายเออเพิ่นก็เออ
คือเราต่อบุญ ค่ะคือเราต่อบุญ
ต่อบุญก็นึกถึงคุณนายแม่
หน้าคุณนายแม่
ขอนบหาคุณนายแม่ล่ะจะทาให้ลูกให้หลานแล้วก็นบหาคุณพระพุทธพระธรรมนั่นแหละค่ะแต่แล้วก็ดีขึ้นค่ะลูกหลานก็ดีไม่ได้ไปฉีดยาเลยค่ะ <laughs> ปวดแขนเนี่ยหัวไหล่เนี่ยร้องไห้ปวดมากนะร้องไห้เลยเอายานี่แหละนวดให้สองครั้งสามครั้งก็หายค่ะต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เอาแต่ก่อนแม่เดินยังไง ตอนที่เราเจอกันอ่ะตอนที่มาที่วัดครั้งแรกอ่ะคุณแม่เดินยังไง
<laughs> เดินค่อม
หลังกล่อมนะคะทั้งเอวทั้งอะไรค่ะแล้วตอนนี้อ่ะเดินยังไง
<laughs> เดิน
เอเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ